เฮ็ดจั่งใดน้อพี่น้องเมื่อความสูญเสียเฮ็ดให้เขาพ้อกัน ระหว่างจางเจอไข่ที่พ่อเขาเป็นมะเร็งตายไป ส่วนแม่ของเขาเอ๊ะถิ่มเงินไว้แล้วก็หนีป่า แล้วก็มาพ้อกับส่งยวนยวนนางเอกของเฮาค่ะ พ่อแม่เขาก็เกิดอุบัติเหตุตายสอง สวัสดีพี่น้องปองปายผู้แสบผู้สาวผู้บ่าวทุกๆคนยินดีต้อนรับเข้าสู่หนังกลางแปลงขีดินแดงไงงองช่อง TheangnaNoi Studio มื้อนี้หนังกลางแปลงของเฮาสิมาเสนอเรื่องว่า ถึงวันนั้นฉันจะบอกรักเธอ หรือว่าว่าฮอดมื้อนั้นข้อยสิบอกมักเจ้า เป็นจั่งใดนั้นไปฟังจวดกันเลยค่ะ เรื่องราวก็ได้จวดขึ้นค่ะพี่น้องคะเมื่อจางเจอไข่พระเอกของเฮาสิเอิ้นว่าพระเอกอย่างเดียวเด้อทีเด้อตอนนี้อายุสิบหกปีค่ะได้นั่งไห้กระซึกกระซึกเออเสียใจบักอย่างคักเมื่อพ่อเขาล้มตายไปจากการเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาว ส่วนแม่ของเขาเองก็ทิ่มป๋าหนีไปอยู่กับผู้ใหม่เซยเลย ตอนนี้ชีวิตของเขานี่เป็นการมีชีวิตแบบเหงาหงอย อยู่ทนโท่อยู่ผู้เดียว แล้วมื้อหนึ่งพระเอกของเฮากำลังแล่นออกกำลังกายอยู่จำบึดจำบึดอยู่ค่ะพี่น้องค่ะยวนยวนนางเอกของเฮาเนี่ยก็ถือยาสูบมายืนสูบยาอยู่ตอนนั้นพอพระเอกของเฮานอนลงกะฟ้าวเอายาสูบมาใส่มือให้แล้วก็ฟ้าวแล่นหนีไป ตอนนั้นครูปกครองก็ย่างเข้ามาพอดีก็ดึงหูเข้าไปทันทีไปห้องปกครองเดี๋ยวนี้ ตอนนั้นพระเอกของเฮาก็เลี้ยวงวกมาเบิ่งโอ้ยตกหลุมรักนางตั้งแต่ที่แรกทันทีค่ะ หลังจากนั้นยวนยวนเองก็เข้ามาในหัวใจของพระเอกของเฮาค่ะ แล้วก็สอบติดมหาลัยนำกันค่ะ เรียนนำกันเล่นนำกันเที่ยวนำกันไปกินข้าวนำกัน จนเรียนจบมหาลัยพู้นเด้ค่ะ แล้วมื้อที่ฝนตกค่ะพี่น้องค่ะ พระเอกของเฮาก็พายวนยวนเขาไปหลบฝนในเฮือนค่ะยวนยวนก็ว่าป๊าดเฮือนเจ้าคือหลังใหญ่แท้เจ้าอยู่ผู้เดียวติข้อยสิย้ายเข้ามาอยู่นำเจ้าเด้อพระเอกก็บอกทันทีว่าข้อยอยู่ผู้เดียวข้อยชินแล้ว นางเอกก็เลยตอบว่าเจ้าอยู่ผู้เดียวข้อยเจ้าชินแล้วแต่ข้อยก็อยู่ผู้เดียวข้อยก็ชินคือกันเด้แต่ข้อยอยากย้ายมาอยู่นำเจ้า สุดท้ายเองนางเอกของเฮาอ่ะก็เอาปากไปจูบพระเอกค่ะ จูบแล้วปึ๊บพระเอกก็กอดล้มลงปึ้งข่อยสงสัยฉากนี้บักคักเลย มันบ่เจ็บบ่ว่าล้มลงแฮงเติบค่ะพี่น้องค่ะ หลังจากมื้อนั้นบ่มีหยังเกิดขึ้นเด้บ่ลำลำต่อ หลังจากมื้อนั้นแล้วนี่ยวนยวนเองอ่ะก็เข้ามาอยู่ในบ้านของพระเอกเลยเด้ค่ะ พอแต่ยวนยวนนางเอกของเฮาย้ายเข้ามาในบ้านค่ะพี่น้องค่ะก็ตั้งชื่อพระเอกใหม่ทันทีว่าชื่อบักเค กูสิตั้งมึงชื่อบักเคก็ชื่อเคนั่นล่ะโอเคเคก็เค แล้วทั้งสองเองก็ใช้เวลาร่วมกันค่ะพี่น้องค่ะ โดยที่บ่มีหยังได้เป็นหมู่กันซื่อๆกินข้าวนำกันเฮ็ดงานนำกัน เที่ยวนำกัน ทุกสิ่งทุกอย่างแชร์ความทุกข์และความสุขนำกันบ่ว่ายวนยวนเป็นไข้พระเอกเองก็ดูแล แล้วในตอนนี้เองพระเอกของเฮาก็มักยวนยวนหลายหลายบักคักเลย แต่ก็บ่กล้าบอกฮักเด้ เพราะว่าตอนนี้ฮู้ว่าเจ้าของน่ะเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวคือพ่อเจ้าของนั่นล่ะ ก็เลยบ่กล้าบอกทั้งบ่กล้าบอกความฮักของเจ้าของ แล้วก็บ่กล้าบอกว่าเจ้าของอะเป็นมะเร็งค่ะพี่น้อง ส่วนโตยวนยวนเองก็เป็นนักแต่งเพลงค่ะพี่น้องคะแต่งเพลงให้นักร้องดังๆและมื้อนี้นักร้องดังๆของเขาก็มามาร้องไปปุ๊บโอ้โหอยากเปลี่ยนเนื้อเพลงว่าข่อยบ่มักยวนยวนเองก็ว่าจะเปลี่ยนบ่ได้ข่อยแต่งมาแล้วจนศูนย์ค่ะศูนย์กันไปศูนย์กันมาจนได้ตบตีกันตาเขียวพุ่นล่ะพี่น้องคะยวนยวนเองกลับมาฮอดเฮือนก็นั่งกระซึกกระซึกไห้อู้เสียใจหลายเป็นหยังต้องมาเปลี่ยนเนื้อเพลงข่อยวะพระเอกมาฮอดพอดีค่ะพี่น้องค่ะก็มาโอ้เอาใจยวนยวนบอกว่าเนื้อเพลงนั้นมันเป็นจังไดเกาะยวนยวนก็บอกให้ฟังว่าเนื้อเพลงมันมีคำว่านิรันดร์แล้วสิเปลี่ยนเป็นแนวอื่นน่ะมันสิบ่ซาบซึ้งข่อยก็เลยบ่อยากให้มันเปลี่ยนเนื้อเพลงข่อยหรือว่ามันมีผู้ใดตายก่อนไปแล้วนี่มันสิใส่คำว่านิรันดร์บ่ได้ยวนยวนเองก็ถามพระเอกว่าเนี่ยถ้าเจ้าตายไปแล้วชาติหน้าเจ้าอยากเป็นหยังพระเอกก็เลยว่าอืมข่อยอยากเป็นแหวนข่อยอยากเป็นคอมพิวเตอร์ข่อยอยากเป็นทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ใกล้ๆเจ้าตอนนั้นยวนยวนพอใจแฮงเด้อู้ข่อยพอใจแฮงหลายผู้บ่าวอยากเป็นอิหยังก็ได้ที่อยู่ใกล้ๆข่อยพร้อมกับตอนนั้นอัดเสียงไว้นำเด้อค่ะพี่น้อง พอมื้ออื่นเช้ามายวนยวนเองกับแต่งเนื้อเพลงใหม่ค่ะพี่น้องคะจนเฮ็ดให้นักร้องนำคนดังคนเก่งของเฮาพอใจบักอย่างคักพอใจหลายจนเป็นหมู่กันขอโทษกันสุดท้ายก็เป็นหมู่ฮักกันค่ะพี่น้องคะพระเอกเฮาเองนี่ก็เริ่มป่วยกระซอกกระแซกโอ้เริ่มสิบ่โอเคแล้วจนไปหาหมอค่ะหมอเองก็แนะนำทันทีว่าให้เซาเฮ็ดงานเด้อมารักษาเจ้าของอย่างจริงจังซะ พอแต่กลับมาฮอดเฮือนยวนยวนเองก็มานั่งท่าพระเอกอยู่แล้วก็ถามว่าเจ้าเป็นหยังเจ้ามีหยังสิบอกข่อยบ่พระเอกก็บอกว่าอืมเขาบ่ได้เป็นหยังเด้ล่ะปฏิเสธทุกสิ่งทุกอย่างแต่ก็บอกว่าข่อยก็มักเจ้านั่นล่ะว่าซั่นยวนยวนก็เลยบอกว่าอ๋อแต่แล้วเจ้ามักข่อยติถ้าเจ้ามักข่อยอะเจ้าอยากได้อิหยังหลายๆบ่หรือว่าอยากเฮ็ดอิหยังหลายๆบ่พระเอกก็บอกว่าข่อยอยากให้เจ้าพ้อผู้ชายที่ดีๆแล้วก็แต่งงานซะยวนยวนก็บอกว่าเอ้ามึงหันเจ้าก็ว่าเจ้ามักข่อยเด้แล้วตอนนี้เจ้าเป็นหยังจังให้อยากให้ข่อยไปแต่งงานกับผู้อื่นพระเอกก็เลยบอกว่านี่ข่อยอยากให้เจ้าพ้อผู้ชายที่มันดีๆยวนยวนงงเลยค่ะพี่น้องคะบอกว่าเอ้าผู้ชายที่ดีมันเป็นแบบใดพระเอกก็เลยบอกว่านี่ผู้ชายที่ดีๆมีการมีงานเฮ็ดมีเงินแล้วก็สามารถเฮ็ดให้เจ้ามีความสุขได้และที่สำคัญนะนะสุขภาพร่างกายต้องแข็งแรงพระเอกว่าจั่งซี้ล่ะค่ะ แล้วในงานเลี้ยงปาร์ตี้ค่ะยวนยวนเองกับพ่อยางยูเซียนค่ะเป็นหมอฟันเว้าแล้วก็อยากฟันหมอได้รอแฮงแล้วทั้งสองเองอะก็ย่างมาเว้ากันค่ะยวนยวนก็บ่ท่าซากินเหล้าแก้วเดียวกันแล้วก็บอกว่าเฮาจูบกันแล้วแม่นบ่ว่าจั่งซี้ล่ะแล้วมื้อต่อมาบ่พอค่ะก็ไปอ่อยหมอฮอดหม้องค่ะไปหาหมอตรวจสุขภาพฟันพู้นเด้แล้วมื้อต่อมาก็มาเว้าให้พระเอกของเฮาฟังว่านี่ข้อยไปพ้อหมอฟันมาเขาดีดีเด้ข้อยคือจั่งมักหมอฟันนี่ล่ะนางว่าจั่งซี้ล่ะค่ะ ส่วนของพระเอกเองตอนนี้ก็ท่าไขกระดูกค่ะมาเปลี่ยนเป็นเจ็ดปีแล้วพี่น้องคะป่วยมาเจ็ดปีแล้วก็ท่าคนมาเปลี่ยนเด้ก็บ่มีผู้ใดมาบริจาคจักคนค่ะส่วนพระเอกเองก็ได้ถามหมอเลยเหลือใจหลายว่านี่ใช้เวลาเหลือหลายปานใดหมอก็ตอบทันทีว่าเหลืออีกแค่ปีเดียวนี่ล่ะแล้วเจ้าก็สิตายสิ่งแข็งๆหมอก็ได้ตอบไปสิล่ะค่ะพี่น้องพระเอกเองนี่ก็เริ่มสืบหาข้อมูลว่าหมอนี่เป็นไผเป็นคนดีบ่ค้นหาประวัติได้ที่นี่ ส่วนของยวนยวนเฮานี่ก็แล่นทะเลแท็กแท็กมาหาหมออยู่บ่เซามาตลอดซุมื้อซุเว็นเอาข้าวเอาน้ำมาส่งค่ะ หมอเองก็สารภาพได้เลยว่าข่อยน่ะมีคู่หมั้นแล้วเด้คู่หมั้นข่อยชื่อว่าแซนดี้เป็นช่างภาพ ตอนนั้นพระเอกเองอ่ะก็มีอาการค่ะพี่น้อง พระเอกเองก็ล้มตึงนึงดังนั่งเข้าโรงพยาบาลยวนยวนเองได้ยินข่าวจังซั่นก็ฟ้าวแล่นมาหาพระเอก พอมาฮอดปึ๊บก็ถามหมอทันทีว่าพระเอกเป็นหยัง หมอเองก็ตั๋วค่ะ ว่าพักผ่อนน้อยยวนยวนก็ออกคำสั่งต่อพระเอกทันทีว่า เจ้าอย่าเฮ็ดโอทีเด้อต่อไปนี่ เจ้าห้ามกินมาม่าพร้อมเจ้าต้องรักษาสุขภาพ ส่วนหมอฟันเองนะก็ได้รูปคู่หมั้นค่ะที่นอนกับผู้อื่น ก็นัดหมายกันที่นี่มายืนเว้ากัน ก็บอกว่านี่รูปนี้เอามาแต่ไสที่แท้นะพระเอกนั่นล่ะค่ะเป็นคนสืบมาให้แล้วก็ถ่ายรูปมาให้หมอเบิ่งค่ะว่าแซนดี้ไปนอนกับผู้บ่าวคนอื่น แซนดี้เองคู่หมั้นของหมอก็ฟ้าวแล่นมาตีพระเอกทันทีบอกว่านี่เจ้าเฮ็ดจังซี่กับจังใดจังใดเนี่ยเจ้าบอกมาต้องการอีหยัง พระเอกเองก็บอกว่านี่ข่อยอยากให้เลิกกับหมอ เพราะว่าคนที่ข่อยฮักนี่คือยุ่นยวน เพราะว่าหยังติเพราะว่าหมอนี่เป็นผู้ชายที่ดี แล้วก็อยากให้เขาน่ะมีชีวิตอยู่นำกัน แซนดี้คู่หมั้นของหมอเองก็เลยแบบว่าโอ้ยมึงนี่เนาะเฮ็ดให้กูรู้สึกว่ามันแย่คัก ก็เลยบอกว่านี่ขอร้องให้เจ้าไปเลิกกับหมอซะ เพราะว่าหยังติเพราะว่าข่อยเป็นมะเร็งขั้นสุดท้ายแล้วสุดท้ายข้อยก็สิตายข่อยอยากให้คนที่ข่อยฮักนี่มีความสุข แล้วก็เห็นเขามีความสุขก่อนสิตาย แซนดี้ก็เลยเสนอเงื่อนไขทันทีค่ะพี่น้องคะบอกว่าให้พระเอกนี่มาเป็นนายแบบให้เขา โตแซนดี้เองนี่สิจัดนิทรรศการเกี่ยวกับความตาย แล้วพระเอกกำลังสิตายพอดีค่ะ ก็เลยอยากให้พระเอกนี่มาเป็นนายแบบให้ มื้อต่อมาค่ะยวนยวนของเฮากับพาหมอมาแนะนำโตวกับพระเอกของเฮาแล้วก็ชวนไปกินข้าวข้างนอกค่ะ แต่พระเอกของเฮาก็บ่ไปดอกโอ้ยไปแล้วก็เจ็บซ้ำน้ำใจซื่อๆข้อยบ่ไปดีกว่า แต่พระเอกเองเนี่ยกลับมาร่วมงานกับแซนดี้ค่ะ เป็นช่างภาพนั่นล่ะสิจัดนิทรรศการ ตกลงกับแซนดี้แล้วแล้วแซนดี้เองก็ตัดสินใจว่าบอกเลิกกับหมอค่ะ พอนั่งปึ๊บหมอก็บอกทันทีหมอบอกเลิกก่อนค่ะ บอกว่าข้อยพ้อผู้หญิงผู้หนึ่งค่ะ ก็เลยเลิกกันอ่ะแซนดี้ก็ว่าเอาเลิกก็เลิก ทั้งสองเองก็เลิกกัน แล้วต่อมาหมอเองก็เริ่มคบหาดูใจกับยวนยวนอย่างเป็นเหตุเป็นผลค่ะ มาเล่นกีฬานำกันมากินข้าวนำกันสนิทกันหลายขึ้นค่ะพี่น้องตอนนี้ หลายมื้อต่อมายวนยวนเองก็แต่งเพลงมาใหม่ค่ะ แล้วก็มาร้องเพลงกับพระเอกของเฮาค่ะม่วนซื่นโฮแซวคักตอนนั้น มื้อต่อมาก็บอกว่าให้พระเอกน่ะพาไปเลือกชุดแต่งงานเด้อเพราะว่าเขาสิแต่งงานกับหมอนั่นล่ะเพราะหยังนั่นติเพราะพระเอกน่ะเป็นคนเดียวในครอบครัว ก็เลยให้พระเอกไปซอยเลือกชุดค่ะ พอมาฮอดร้านทางร้านก็เข้าใจผิดก็ว่าเป็นเจ้าบ่าวอ่าลองชุดเจ้าบ่าวอ่าลองแต่งชุดเจ้าบ่าวโอ้ยเลือกชุดนี้ละยวนๆกับผู้งามผู้งาม แล้วก็ถ่ายรูปคู่กัน ตัวยวนๆเองก็บอกว่าเออเจ้าถ่ายอยู่นี่เด้อข้อยไปเปลี่ยนชุดใหม่ก่อน พระเอกเองตอนนั้นน่ะก็ฟ้าวแล่นออกมาค่ะพี่น้องคะให้ซึกกึกสะงักโอ้กูบ่อยากตายเด้อกูอยากแต่งงานกับยวนๆกูอยากมีชีวิตจนเฒ่าจนแก่ แต่ตอนนี้ก็เลือกบ่ได้แล้วจังได๋กูก็ต้องตาย พอตกแลงมายวนยวนก็โทรหาหมอค่ะว่าข่อยได้ชุดแต่งงานแล้วเด้ข่อยไปเบิ่งมาแล้ว ตอนนั้นก็เว้ากันไปกันมาจนแบตเบิดค่ะพี่น้องค่ะ พระเอกของเฮาก็แล่นสะงึกสะงักเข้ามาพอดี นางเอกก็ยืมโทรศัพท์แน่โทรหาหมอว่าหลังจากวางสายแล้ว แซนดี้ก็โทรมาหาค่ะ นางเอกก็รับสาย ตอนนั้นพระเอกก็สูนหลายได้ญาติโทรศัพท์จากออกจากยวนยวนเอามานี่แล้วก็ทำทรงโซเด้อเพื่อให้ยวนยวนน่ะตัดใจจากเขาค่ะ หลังจากนั้นพระเอกเองก็แล่นมาหาแซนดี้ค่ะ แล้วก็ขอร้องแซนดี้อีกอย่างหนึ่งบอกว่า ถ้านางเอกแต่งงานไปแล้วเนี่ยข่อยสิหนีไปหม่องใหม่เด้อ เจ้าอย่าบอกเขา ถ้าข่อยตายไปแล้วเนี่ยเจ้าต้องส่งกระบองเพชรให้นางเอกได้ปีละเทื่อปีละเทื่อ เพื่อนางเอกเองเนี่ยบ่ได้สงสัยว่าข่อยเนี่ยเสียไป ให้ยังคิดว่าข่อยนี่นะยังอยู่อยู่ตลอดเวลา พอพระเอกกลับมาฮอดยวนยวนกันนั่งกินข้าวอยู่กันนั่งกินข้าวนำกันยวนยวนเครียดให้ได้ตอนนั้น ซูนให้พระเอกหลายพระเอกเองก็บ่จักสิเฮ็ดจั่งใดก็เลยไลน์ไปหา พิมพ์ขอร้องขอโทษพิมพ์นู่นพิมพ์นี่จนนางเอกเองอ่ะยอมยอมรับความขอโทษจากพระเอกแล้วก็ดีกันค่ะ แล้วมื้อแต่งงานของยวนยวนก็มาฮอดค่ะ พระเอกก็เป็นคนส่งโตเนาะเพราะเป็นญาติผู้เดียวของนางเอกค่ะ พอแต่ยื่นมือเจ้าสาวให้กับเจ้าบ่าว พระเอกของเฮาก็ย่างออกมาค่ะ พร้อมน้ำตาไหลค่ะ ตอนนั้น น้ำตาตกลงโจกจักโบกมันจังสิพอ ให้อย่างเดียวค่ะ พระเอกทั้งดีใจทั้งเสียใจในเวลาเดียวกันก็จักเสียจังได้ดีใจก็ดีใจเสียใจก็เสียใจค่ะ ในตอนนั้นเอาตีนสินมาขอสิเช็ดน้ำตา หลังจากยวนยวนได้แต่งงานค่ะพี่น้องบ่ทันเข้าห้องหอก็อัดเสียงไว้ให้หมอทันทีบอกว่านี่ ในหัวใจนี่ข่อยมีผู้ชายผู้เดียวนั่นก็คือพระเอกนั่นล่ะข่อยขอโทษเจ้าหลายๆ แล้วก็เว้าว่าตั้งแต่ข่อยอายุสิบหกปีข่อยสูญเสียพ่อกับแม่ข่อยข่อยก็คิดเลยว่าข่อยนี่บ่มีไผแล้วข่อยจนข่อยมาพ้อพระเอกนั่นล่ะตอนนั้นน่ะข่อยนั่งอยู่ร้านกาแฟ แม่ของพระเอกเองเนี่ยเอาเงินมาถิ่มให้แล้วก็หนีจากไปข่อยรู้สึกว่าตอนนั้นน่ะข่อยเหลือตนพระเอกหลายกว่าข่อยอีกข่อยก็เลยรู้สึกว่าข่อยอยากมีส่วนร่วมในชีวิตของเขาซั่นเดะหลังจากนั้นบ่โดนน่ะข่อยย้ายมาอยู่บ้านนำเขา แล้วเขาก็เห็นว่าอ้าตู้เสื้อผ้าเป็นหยังวะพ่อข่อยเปิดเบิ่งเท่านั้นล่ะข่อยก็เห็นว่าเนี่ยมียาบักหลายในตู้เสื้อผ้าข่อยข้องใจคักตอนนั้น ก็เลยเอายาไปถามเภสัชเภสัชก็บอกว่าเอานี่เป็นมะเร็งเด้นี่ถ้ากินยาสองตัวร่วมกันนี่ แสดงว่าอาการหนักแล้ว ตอนนั้นน่ะข่อยเสียใจหลายหลายข่อยทั้งเหลือโตนเขาข่อยก็จักสิเฮ็ดจั่งใดข่อยพยายามเฮ็ดทุกวิถีทาง ก็เลยถามเขาว่าเนี่ยเจ้าเฮ็ดจั่งใดเจ้าจั่งสิมีความสุขเจ้าอยากเฮ็ดหยังแหน่นั่นแหละสิ่งที่เขาอยากได้ก็คืออยากให้ข่อยแต่งงาน เป็นสิ่งเดียวที่เขาต้องการ ในหลายๆตอนที่พระเอกล้มเข้าโรงพยาบาลนางเอกเองก็ฟ้าวแล่นไปหาพระเอกที่โรงพยาบาลก็ได้ยินเบิดว่าพระเอกน่ะบอกให้หมอตัวว่าเป็นลมธรรมดาทั่วไปพักผ่อนหน่อยว่าซั่นจริงๆแล้วลุยวนน่ะฟังเบิดแต่เฮ็ดเป็นบ่ฮู้บ่ชี้เพื่อให้พระเอกสบายใจ ย้วนย้วนก็เว้าว่าพระเอกก็ทรมาน โตเขาเองก็ทรมาน ทั้งๆที่ฮักกันหลายก็พยายามให้เฮ็ดให้มีความสุขอยู่ตลอดเวลา แล้วความฝันของพระเอกก็คือให้ย้วนย้วนน่ะแต่งงาน แล้วข้อยเองน่ะข้อยก็เลยแต่งงานกับเจ้า เพื่อให้เขาอะสบายใจว่าเจ้าน่ะเป็นคนดี แล้วในมื้อเขาส่งมือให้อะข้อยทั้งเสียใจทั้งดีใจในความที่เฮ็ดให้เขาสำเร็จ แต่ข้อยน่ะก็รู้สึกเสียใจว่าข้อยน่ะบ่ได้อยู่นำเขา เว้าจั่งซั้นแล้วก็ขอโทษหมอหลายๆที่เฮ็ดให้หมอเนี่ยเขามามีส่วนร่วมในการใช้ชีวิตในเทื่อนี้ โดนเติบค่ะพี่น้องคะยวนยวนเองก็หาพระเอกพ้อว่ามารักษาตัวอยู่หม้องไกลๆเพื่อบ่ให้ยวนยวนรู้ยวนยวนเองก็ย่างเข้าไปหาด้วยสีหน้าปกติ พร้อมสิสัญญาล่ะสิดูแลพระเอก พระเอกเองก็บ่มีคำสิเว้าหยังค่ะไห้อย่างเดียวตอนนั้นข้อยก็ไห้เดะข้อยเบิ่งหนังเรื่องนี้ข้อยก็ไห้ค่ะ สุดท้ายเองก็พากันไห้ทั้งสองเออรวมทั้งข้อยนำเป็นสามคนค่ะพี่น้องคะ แล้วยวนยวนกับพระเอกของเฮาก็รักษาตัวต่ออยู่เฮือนค่ะ ดูแลพระเอกเป็นอย่างดียวนยวนนี่สุดถีบสุดยันอีหลีค่ะ แล้วก็บอกว่าเฮามาถ่ายรูปคู่กันเนาะยวนยวนเองก็ไปตั้งกล้องกดชัตเตอร์ แล้วก็มานั่งข้างพระเอก ตอนนั้นพระเอกก็เริ่มบ่ไหวแล้วค่ะ นอนตายในอ้อมกอดอันอบอุ่นของยวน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 ก็บอกว่าข้อยฮักเจ้าเด้อพร้อมกับน้ำตาตกโปกโปกข้อยเองอะก็ตกโปกโปกตีนซิ่นข้อยเปียกเบิดค่ะพี่น้อง ในส่วนของหมอเองก็กลับมาหาแซนดี้คู่หมั้นล่ะค่ะ พร้อมกับมาเบิ่งนิทรรศการของพระเอกที่เฮ็ดไว้นั่นล่ะ ผ่านสื่อมุมมองความฮักทั้งสอง ที่เฮ็ดให้อีกฝ่ายหนึ่งมีความสุข ส่วนยวนยวนเองก็ขอบคุณพระเอกค่ะ ระยะเวลาที่ผ่านมานี่เฮ็ดให้เขามีความสุขตลอด แล้วข้อยก็ฮักเจ้าหลาย แล้วเรื่องราวของวันนั้นข้อยสิบอกมักเจ้าก็จบลงเพียงเท่านี้ ผู้ใดบ่ทันละเบิ่งก็ไปหาเบิ่งเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ในเรื่องนี้ก็ได้คะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี อยู่ที่ หกจุดหนึ่ง ดาว พี่น้องเอ้ย ดอกสะแบงกะโลนแล้ว ต้นบักแงวก็ออกหน่วย น้องคนสวยขึ้นฮอดอ้าย ผู้อยู่ไกลอยู่บ่เซาซั้นเด้ จั่งใดจั่งใดก็ฝากกดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้สร้างคลิปต่อไปในเด้อจ้า ขอบบุญขอบคุณหลายๆค่ะ